การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมเป็นปัจจัยสำคัญที่สนับสนุนและส่งเสริมให้การทำงานองค์กรมีพลังในการพัฒนาองค์กรและประเทศอย่างสร้างสรรค์ อันเป็นเป้าหมายหลักของการพัฒนายุคใหม่ ทั้งนี้ต้องสร้างระบบการดำเนินงานทางการทำงานร่วมกับภาคีที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างเครือข่ายการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบร่วมกัน คณะกรรมการอิสลามในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานจำนวน 9 จังหวัด ประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง แม่ฮ่องสอน ตาก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ จังหวัดขอนแก่น และชัยภูมิ จัดประชุมเพื่อคัดเลือกประธานเครือข่ายสมาพันธ์คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสาน โดยมีพลตำรวจตรีสุรินทร์ ปาลาเล่ เลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีเปิด
วันนี้ผมได้เดินทางมาเปิดสมาพันธ์ภาคเหนือ ของภาคอีสานทั้งหมด9จังหวัดนะครับ ที่รวมของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ก็เพื่อจะได้รวมกลุ่มหาทางช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าการรวมกลุ่มกัน เป็นเรื่องที่ดีนะครับ และก็ภาคใต้ก็มีกลุ่มของ 15 จังหวัดชายแดนใต้ของภาคใต้ 5 จังหวัดชายแดนนะครับพอรวมกลุ่มนี้ มันสะดวกในการทำอะไรทั้งหลายหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการศึกษาที่ส่งนักเรียนจะไปเรียนที่ต่างประเทศนะครับ เรื่องการช่วยเหลือต่างๆอะไรต่างๆครับ มันจะง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่มีคณะกรรมการ อิสลามประจำจังหวัดทั้ง 9 จังหวัดทั้งภาคเหนือและภาคอีสานมาอยู่กันพร้อมนะเกือบ100 คน นะครับ และผมเองก็ในนามของ เลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ครับมาเป็นประธานเปิดงาน เป็นเรื่องที่เขาคิดกันเองคิดไว้ ประมาณหลายเดือนแล้วนะเขาทำดำเนินการมากว่าจะถึงวันนี้นะครับ วันนี้ผมเพียงแต่เข้ามาเป็นสักขีพยานเป็นประธานเปิดงานเป็นการให้การสนับสนุนเท่านั้นครับกรรมการกลางก็เป็นพี่เลี้ยงให้เท่านั้นครับ เป็นพี่เลี้ยงให้การสนับสนุนนะครับ อยากจะบอกว่าตอนนี้ความสามัคคีนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ ตอนนี้เราอยู่ในระหว่างความทุกข์เจ้า ของพี่น้อง มุสลิมเราที่อยู่ปาเลสไตน์ นะครับว่าช่วยขอดอว่ายังไงก็แล้วแต่ว่าให้มันสิ้นสุดลงเร็วที่สุดนะครับอย่าให้ต้องทนทุกข์ทรมานเลย ถ้าเราเองไปอยู่ในตรงนั้นนี่ครับระเบิดทุกวันนี่ครับจะอยู่ยังไงต้องนึกถึงใจเขาแต่เราขอพรจากพระเจ้าขอดอจากพระเจ้า ขอให้มันสงบด้วย สันติด้วย ทั้งทุกฝ่ายครับผมครับ
การคัดเลือกประธานเครือข่ายคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสาน มีผู้เสนอชื่อนายสุรินทร์ วันนา กรรมการกลางอิสลามจังหวัดตาก โดยไม่มีการเสนอชื่อท่านใดเข้าคัดเลือก ผลนายสุรินทร์ วันนา เป็นประธานเครือข่าย โดยมติคณะกรรมการที่เข้าร่วมประชุมเป็นเอกฉันท์
ผมคุณสุรินทร์ วรรณา กรรมการกลางอิสลามจังหวัดตาก และกรรมการกลางแห่งประเทศไทย จุดหมายที่ได้เข้ามาอยู่ตรงสหพันธ์ 9 จังหวัดภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน ทั้ง 9 จังหวัดให้มีส่วนร่วมช่วยกับผมด้วย ที่ว่าเราได้รวมกัน เพราะเราเนี่ยอยู่ทางภาคเขตภาคเหนือเนี่ย เรามีส่วนร่วมหรือคะแนนส่วนร่วมน้อยกว่าทางภาคใต้และภาคกลางของเขา ผมได้รับจุดที่เข้ามาตรงนี้แล้ว ให้ทุกฝ่ายก็มีส่วนร่วมด้วย ผมเป้าหมายพัฒนาอยากให้ดีขึ้นกว่าเดิม และพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิม และการส่งเสริมทั้งมัสยิดและโรงเรียน และการศึกษาของเด็ก และส่วนร่วมเกี่ยวกับซะกาต ให้มันไปในทางทิศเดียวกัน
สมาพันธ์คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสาน ก่อตั้งขึ้นมาโดยการเริ่มจากคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภาคเหนือ มีแนวคิดประสานความร่วมมือระหว่างกันในกิจการงานด้านศาสนาและสังคม เพื่อให้เกิดความสามัคคีและเป็นเอกภาพของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสาน มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ในการบริหาร เพื่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง และเป็นพลังในการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานของภาครัฐ สถาบันหรือองค์กรด้านศาสนาทั้งในและต่างประเทศ และหน่วยงานหรือองค์กรเอกชน ตลอดจนถึงสร้างความร่วมมือระหว่างองค์กรในระดับประเทศของกลุ่มประเทศมุสลิมทั่วโลก โดยมีบทบาทและภารกิจของสมาพันธ์ มุ่งหวังอย่างยิ่งจะเป็นองค์กรในการกำหนดนโยบายและทิศทางการดำเนินงานด้านศาสนา ในแนวทางที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน ขับเคลื่อนและสนับสนุนการบริหารงานกิจการงานด้านศาสนาระดับภูมิภาค ที่มีประสิทธิภาพ และเป็นที่พึ่งพาของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด และคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดในจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสาน รวมทั้งยังเป็นศูนย์กลางเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมือง และเทคโนโลยี ทั้งในระดับจังหวัดและระดับภูมิภาคต่อไป ชุมพล ศรีสมบัติรายงาน